ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับเราพาไปดูภาพเหตุการณ์ขณะเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงและงานป้องกันอำเภอหาดใหญ่ร่วมกับตำรวจชุดสืบสวนสภ.ทุ่งลุงทหารกองกำลังเทพสตรีหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ห้าร้อยรห้าศูนย์สองหนึ่ง เข้าตรวจค้นในบริเวณชายป่าละเมาะพื้นที่หมู่สิบบ้านไร่ตำบลบ้านพรุอำเภอหาดใหญ่พบแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมาถูกนำมาพักพิงไว้ชั่วคราวจำนวน ยี่สิบสอง คนเป็นผู้ชายทั้งหมดนะครับซึ่งอยู่ในสภาพอิดโรยและมีสัมภาระพร้อมเดินทางตลอดเวลาจึงนำตัวไปสอบสวนและตรวจคัดกรองหาเชื้อโควิด สิบเก้า ที่สภ.ทุ่งลุงจากการสอบถามผ่านล่ามทราบว่าชาวเมียนมาทั้งหมดเดินทางมาจากประเทศเมียนมาโดยว่าจ้างนายหน้าคนละ ห้าหมื่น บาทเพื่อลักลอบเดินทางต่อเข้าไปทำงานที่ประเทศมาเลเซียนะครับและเดินทางมาถึงเมื่อวานนี้โดยนายหน้าซึ่งเป็นผู้นำพานำมาซ่อนตัวอยู่ในป่าละเมาะเพื่อรอคนมารับช่วงต่อเดินทางเข้าไปยังประเทศมาเลเซียผ่านทางช่องทางธรรมชาติตามแนวชายแดนไทยมาเลเซียอำเภอสะเดาแต่ถูกเจ้าหน้าที่ตรวจพบและจับกุมได้ก่อนนะครับส่วนนายหน้าได้หลบหนีไปได้ซึ่งเจ้าหน้าที่จะเร่งขยายผลสอบสวนไปยังกลุ่มนายหน้าทั้งต้นทางและปลายทางในพื้นที่อำเภอสะเดานะครับเบื้องต้นควบคุมตัวทั้งหมดส่งพนักงานสอบสวนสภ.ทุ่งลุงดำเนินคดีในข้อหาเป็นบุคคลต่างด้าวเข้ามาในราชอาณาจักรไทยโดยผิดกฎหมายและประสานตม.สงขลาเพื่อดำเนินการผลักดันกลับสู่ประเทศต่อไปนะครับนี่ก็เป็นอีกล็อตหนึ่งสำหรับแรงงานเถื่อนชาวเมียนมาที่พยายามดิ้นรนเข้าไปทำงานในประเทศมาเลเซียโดยใช้ไทยเป็นทางผ่านด้วยความหวังว่าจะได้ค่าแรงสูงและมีชีวิตที่ดีกว่านะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วก็จะมาถูกจับแถวๆบ้านเราตอนปลายทางนี่แหละครับและถูกผลักดันกลับประเทศวนเวียนเข้าออกไปมากันอยู่แบบนี้แหละครับ